วัดป่าวังน้ำเย็นแจกไข่เป็ดชาวบ้านที่เดือดร้อนจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวนกว่า สี่หมื่นห้าพัน ฟองค่ะ ที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็น ตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม พระครูภาวนาชยานุสิทธิ์ประธานคณะสงฆ์วัดพุทธวนาราม หรือวัดป่าวังน้ำเย็น ได้เปิดโรงทานแจกไข่เป็ดสู้ภัยโควิด สิบเก้า ให้ญาติโยมที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ไม่มีรายได้และไม่มีอาหารทาน นำกลับไปไว้รับประทานที่บ้าน และยังได้ช่วยเหลืออีกทางหนึ่งให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ดไข่ด้วยโดยภายในวัดนะคะยังมีรถครัวสนามของทหารค่ายพลรหกจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาร่วมทำอาหารแจกจ่าย โดยชาวบ้านได้เข้ามารอคิวตั้งแต่เช้า ทั้งที่นั่งรอได้ในศาลาและนอกศาลาวัดเป็นจำนวนมากกว่าพันคน โดยมีทางอำเภอเมืองและทางอบต.เกิ้ง พร้อมด้วยทหารมาช่วยเหลือเรื่องการจัดระเบียบการมอบสิ่งของ เพราะญาติโยมมารอรับกันเป็นจำนวนมาก โดยขอความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัยทุกคน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และรักษาระยะห่างเพื่อป้องกันโรคพระครูภาวนาชยานุสิทธิ์เปิดเผยว่าในช่วงโรคโควิด สิบเก้า ระบาด ประชาชนหาเช้ากินค่ำ ส่วนใหญ่ขาดรายได้จุนเจือครอบครัว วัดเป็นสถานที่พึ่งพิงทางจิตใจ และเป็นสถานสงเคราะห์ของคนในชุมชน มีศักยภาพเพียงพอที่จะอนุเคราะห์ประชาชนผู้ประสบความยากลำบาก จึงได้จัดตั้งโรงทานช่วยเหลือประชาชน ซื้อไข่เป็ดมาจำนวน สี่หมื่นห้าพัน ฟอง มาแจกจ่ายให้แก่ญาติโยมคนละ สิบห้า ฟองต่อคน จำนวน สามพัน ชุด เพื่อนำกลับไปประกอบอาหารทานเป็นการช่วยเหลือญาติโยมในยามวิกฤตค่ะ